เฮ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน อ๋อโอ้โห โอ้ย โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผม uke-uke เลยครับผมใน Game Roblox อีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กันใน map Boxing นั่นเองนะเราจะมาเป็นแบบนักมวยแบบ <coughs> แล้วก็วันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมจะมาต่อยกับโคโรจังว่าแต่โคโรอยู่ไหนเนี่ยโคโร
อยู่นี่ อยู่นี่
โคโร โคโรเปลี่ยนไปอ่ะ โคโรอยู่เฉยดิโคโรทำไมโคโรล่ำจังอ่ะ
ที่แล้วมันก็พูดแบบเธอนี่แหละ
วู้ อะไรนะ
ที่แล้วมันก็พูดแบบเธอนี่แหละ
มันพูดว่าอะไรเหรอ
เขาพูดว่าเราล่ำ
โอเคโอเคโคโร
มันไม่น่ารักเลยอ่ะ อุตส่าห์แต่งตัวมันน่ารักมันไม่น่ารักเลยอ่ะ
มันเป็นชุดไอ้นี่เหรอชุดคลุมหลักมวยอ่ะเด้อ มาวันนี้นะเราจะมาเอ้ยเธอนี้เธอยืนต่อยกับใครอ่ะนี่ตามพี่มาน้อง
Okay.
ไม่
เราจะมาต่อยกันเฮ้ยอันนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้เราเขาไม่ได้อันนี้ Elo ranking คืออะไรไม่รู้นี่อันนี้เวทีนี้ก็ได้โล่งๆมาวันนี้เราจะมาแบบว่าหวดกับโคโรกันมาดูสิว่าจะเป็นยังไง
Okay.
เฮ้ยโคโรลองหยิบกดเลขหนึ่งนี่ ทำไมมันไม่ได้ขึ้นเวทีวะมันเหมือนมีคนจองไว้แล้วเลยอะแล้วมันก็กระโดดลงมาต่อยกันข้างล่างมาโคโรโคโรมันเปลี่ยนสีนวมได้ด้วยนะโคโรกดตรงรูปนวมด้านซ้ายแล้วก็มันจะมีให้เขียนว่า recolor
เมื่อกี้ก็เปลี่ยนแล้ว แล้วพอเธอมันเปลี่ยนห้องก็เลยเปลี่ยนสีอ่ะ
อ๋อเหรอ นี่เขาเป็นนวมสีฟ้า
เอาลูกก่อนเธออีกว่าเปลี่ยนสีได้
อ๋อเหรอเราอะรู้แล้วแต่เราอะไอ้นี่เพิ่งจะมาบอก
ทำไมมันดันขึ้นไปไม่ได้นี่ไงโอเค
สีชมพูมาเชียมาโคโรเรามาขึ้นสังเวียนกันดีกว่ามานี่พี่พร้อมแล้วน้องโคโรพร้อมไหม นี่อุ้ยมันมีแบบว่านี่ว่า footwork ว่ะ
เล่นยังไง แป๊บนึงมันนึงเล่นยังไงวะ
ต่อยไงคลิกซ้ายต่อย spacebar block แล้วก็ Q กับ E คือหลบซ้ายหลบขวา F คือหลบถอยหลังมี stamina ด้วยเออโคโรมันเป็นมวยว่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เอาโตเฮ้ยมาดิครับนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคโรมันหลบใหญ่โคโรมันหลบใหญ่เฮ้ย ต่อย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 นี่นี่แหละนี่อุ้ยนี่อุ้ยหัวหมุนหัวหมุน พักก่อนพักก่อนแต่ stamina เราจะหมดอุ้ยโคโรมันจะสวนแล้วบล็อกไว้บล็อกไว้ถอยถอยดีถอยดีเฮ้ยนี่แหละนี่แหละเอาขวดมาดิเฮ้ยหลบ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละเอ้ยวู้ได้เงิน5 ดอลจากการต่อยโคโรเงินเนี่ยที่เราได้เนี่ยเราสามารถไปซื้อนวมใหม่ได้นะทุกคนเฮ้ยโคโรไม่พูดไม่จาเลยว่ะโคโรพูดหน่อยดิ
พูด
โอ้ย คุณโรทำไมดูเป็นมวย
ไม่มันวาร์ปไปวาร์ปมา
ใช่เปล่าเขาอยู่เฉยๆนะนี่เฮ้ยหลบหลบเฮ้ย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  จะต่อยใครจะต่อยใครนี่แน่เอาไปสักหมัดนี่แน่หมัดฮุกซ้ายฮุกขวา1 2เอ้ยโอ้ยหลบทันเหรอ1 2โอ้ย โดนต่อยกลับมา1 2 1 2 3 4 5 6เฮ้ยหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนคุกวงในเฮ้ย ไว้ใจไม่ได้ครับคนคนนี้ อีตั้งกาดตั้งกาด นี่แหละนี่แหละสวนสวน
ไหนสวนไม่เห็นมีสวนเลย
เดี๋ยว เอ้ยน็อกเอา เฮ้ยหน้าตอน เฮ้ยหน้าตอนน็อกตลกมากเลยอะเฮ้ยคุณโรยืน
ทำไมมันตัดไม่โดนอะ
ต่อยโดนคุณโรไปต่อยเขาเองเหรอคุณโรโยกซ้ายโยกขวา อุ้ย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 โดนต่อยโดนต่อยเอ้ยเอ้ย นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละตั้งการดตั้งการดต่อยไม่เข้าหรอกน้อง
ต่อยมันใช้ตัวไหน
ฮะ
ต่อยมันต้องกดอะไรนะ
คลิกซ้ายไง เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ บอกเราหมดโอ้ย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 หน้ามืดหน้ามืดโอ้ยโดนต่อยหน้ามืดเลย
โอ๊ย
เฮ้ยกด R ทำอะไรได้อะโอ้ยฮุกได้ กด R ฮุกได้ ต้องเก็บเกรดให้เต็มก่อนแต่เมื่อกี้ต่อยไม่โดน อุ้ยอันนี้หมด stamina หมดอุ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วเลือดคุณโรเยอะกว่า ตั้งการดรอเลย ไม่เข้าน้องไม่เข้า ไม่เข้าน้องน้องต่อยไม่ทะลุการ์ดพี่หรอกน้องเฮ้ยเลือดรีได้ด้วยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามาดิมาดิเอ้ย เอาว่ะคนเรามาคลิกรัวๆได้นะเวลาต่อย
ก็ทำแล้วอ่ะมันไม่ได้
อู้มามายกสองยกสองรอบสองมาอู้ได้มา40 ดอลแล้วทุกคน คนรถต่อยแบบออกรถออกช้าหน่อยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาฮุกซ้ายฮุกขวา เขามีการแบบหลบแล้วก็พุ่งเข้ามาเฮ้ยเท่จังวะคนรถแม่งอย่างเท่อะ เออ
บล็อกคือกดตรงไหนอ่ะ
สวน บล็อกคือกด spacebar แต่ว่ามันมีกาดแตกด้วยนะมีหลอดม่วงๆเห็นไหม เออ อุ้ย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 กันกันกันอุ้ยแล้วมันตัวละครเราหันหลังให้อุ้ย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  ดึงเชิงดึงเชิงเข้ามุมเข้ามุมดึงเชิง <laughs> คนเราไม่บุกเหรอ เฮ้ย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 เล่นใหญ่เล่นโต นี่เล่นใหญ่เล่นโอ้ย stamina หมดอีกแล้วมันหมดเร็วจังวะ เฮ้ยทำไมคุณโร stamina ฟื้นเร็วจังเลยอ่ะ อ๋อมันต้องกดบล็อก stamina มันจะขึ้นเร็วอ๋อดูแหละเฮ้ยเอ้ยเออขวดแล้วไปขวดแล้วไปขวดแล้วไป เฮ้ยกากโคโลแตกแต่เราไม่มีแรงต่อยวิเฮ้ยเราได้ไงอะ เออ อันตี <laughs> หัวขมำ เมื่อกี้ฮุกทีหัวคว่ำเลยทุกคนแต่ไม่ตายเหรอ เฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายแล้ว โคโลโคโลพูดหน่อยดิโคโล โคโลอย่าเหม็มปากเนี่ยอย่าเหม็มปากดิโคโล
ตั้งใจ
ใครเขาเม้มปากกัน
stamina หมดแต่ต่อยไม่ได้อะตั้งการ์ดไปก่อนแล้วกันชาร์จ stamina เฮ้ยย่อ เอ้ย หมัด 1-2 ล้มเลยล้มตึงมา ยกที่สองวิยกแรกดุเดือดมาก <laughs> ถ้าตั้
ไม่สนุกเลย
งการ์ดเขาเท่จังอะโคโลต่อยเขาดีเนี่ยโคโลไม่ยอมต่อยเขาอะโยกเยอะมันเสีย stamina มันจะต่อยไม่ได้นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้เปิดเหรอเปิดเหรออุ้ยอุ้ย ผิวจัดผิวจัด โคโลโคตรผิวโอ้ย โอ้ย โอ้ยต่อยเขาไม่โดนเลย ulti มาแล้ว เฮ้ย stamina หมด ชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บโอ้ยโคโลอย่า อย่านะ โคโลจะชาร์จ stamina โคโลต้องกดกัน
เป็นเพราะเขาอยากต่อยด้วยอะ
โคโลไม่กดชาร์จ stamina ก่อนนะกด spacebar ค้าง ให้มันขึ้นก่อนไม่งั้นจะต่อยไม่ได้ เนี่ยเขาเต็มละ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไม่เต็มเขาเอาเลยเหรอ เฮ้ย stamina พี่เหลือ
ถ้าตรงไหนยังไม่รู้เลยทำไมหน้าอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
หลอดฝาข้างบนน่ะ
อืม
เฮ้ยโคโรเนี่ยตอนนี้ stamina โคโรเต็มเอาเข้ามาบุกเขาได้เลยเขายังไม่เต็ม โคโรมาเทิงหลบบ่อยกันเลย อุ้ยกาแตกอุ้ยกาแตกกาแตกชิบหายแล้ว เฮ้ย stamina โคโรหมดพอดี บุกดีครับบุกดีครับ บุกดีครับบุกมากนะบุกมากนะ เออเออเออ โอ้ยโอ้ยโดนสวนโดนสวน โอ้
ฮ่า เราน่าเกลียดจังเลย
แหมหน้าตามันตลกเว้ยแต่เขาไม่หงายหน้าถ้าหงายหน้าหน้าตลกมากเลยเธอ ศึกชี้ชะตานะรอบนี้คือแบบรอบสุดท้ายเลยนะแบบ3 ยกเนี้ยใครชนะก็ชนะนะโคโร รอบแรกถือว่าวอร์ม แต่ตอนนี้โคโรเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยอะ เอาลงยากมากทุกคน เฮ้ยเขาใส่จัดใส่จัดใส่เกินนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน อ๋อโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโคโรกด
อะไร
ulti เหรอมันทีเดียวล้มเลยอ่ะ
อะไร ใช่
โอ้โห ได้ต้องบี้อะตอนนี้ต้องบี้อย่างน้อยขอ2-2ก่อนจะได้ใจชื้น
เมื่อกี้เราปล่อยอันติใส่เธอ
เออเออเออ โอ้ยเฮ้ยใส่ไม่ ulti ไม่โดน ulti ไม่โดนโคโร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบเอ้ย เอ้ยหลบหลบ
เอ๊
ไม่ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
อืม ฮึ
ไม่เป็นโคโรเหรอ
<laughs>
เฮ้ยโคโรยอดนักมวย
งา งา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 
ไม่รู้ว่าเนี่ยหือกับโคโรนะโคโรต่อยเก่งมาก
งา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 
ตายแล้วโอ้โหสุดยอดมากเลยโคโร
งา
เขาต่อยแบบจริงจังอ่ะเขาเงียบกริบทั้งคลิปเลย
<chuckles> เพราะมันตึงมันตึง
แบบตัวตึงเลยนะเข้มๆเลย
มันตึงเพราะตอนแรกเล่นไม่เป็น
เล่นแบบกัดปากเลยนะ
ตอนแรกไม่กัดปลาไม่กัดปลาไม่กัดปลาเดี๋ยวกัดลิ้น
เมมปาก <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม
อันนี้ก็โคโลเคโรชนะเย้
<laughs> ผมลุกขึ้นไปต่อยกับใครแล้วล่ะ
เอาแย่แล้วเอาแย่แล้วแย่แล้ว
<laughs> โอเคครับผมวันนี้นะก็จากกันไปนะกับช็อตที่โคโรกำลังต่อยกับโค้ชนายอยู่ เหมือนที่หายเนี่ยคนนั้นเหมือนโค้ชนายมากอ่ะ
<laughs>
เรารู้จักโค้ชนายว่าอยู่กับมันบินนิดอ่ะ
ไม่รู้จัก
<laughs> ที่เป็นนักมวย
เราต้องดูเชิงต้องดูเชิงเราต้องดูเชิงโอ้ดูเชิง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 
โคตรเหมือน
มาเด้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 
โคโรอย่างเอาอ่ะดู โอเคครับผมวันนี้เราก็จากลากันไปด้วยช็อตโคโรต่อยกับคนอื่นนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ชงเชงชงเชง มาเลยมาเลยมาเลยมามา มา